สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ ก็ยินดีต้อนรับนะฮะทุกท่านนะ มาพบกันเช่นเคยนะครับ วันวันนี้เป็นอ่าเป็นสูตรแนวทาง สองตัวล่างนะครับ เป็นเลขเด่น นะฮะอ่าเป็นเลขเด่นนะ เป็นเลขเด่นสองตัวล่างนะครับผมนะ มาได้ทั้งหลัก หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับผม สถิตินี่เข้าค่อนข้างดีมากนะครับ ก็ประมาณสิบกว่างวดนะครับสิบกว่างวดนะครับผมนะ ยาวๆเลยนะครับ สูตรนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ขอให้เดินต่อนะฮะสำหรับสูตรนี้นะ เข้าค่อนข้างดีนะฮะ เข้ายาวมากนะครับผมนะ ที่เราคำนวณมาเนาะทุกท่านเนาะ อ่ะโอเคนะทุกท่านนะ เดี๋ยวมาดูกัน เด่นนะครับ เด่นล่างนะทุกท่านนะ สูตรเด่นล่างนะครับผม มารับชมกันได้เลยนะครับ มาดูวิธีคำนวณกันก่อนนะทุกท่านนะสำหรับวิธีคำนวณนะครับ สูตรนี้ <laughs> สูตรนี้ใช้เวลานานมากนะครับผม กว่าจะจับได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูกันสำหรับวิธีคำนวณนะครับ เราใช้เป็นตรงนี้นะครับสักครู่นะครับ ตรงนี้นะครับผมนะใช้เป็นหลักหมื่นนะฮะสองครั้งนะที่นำมาบวกกับหลักร้อยนะครับ แล้วก็นำมาบวกกับหลักหลักหน่วยเนาะเป็นหลักหน่วยล่างไอ้หลักหน่วยบนนะครับสองครั้ง และบวกหลักสิบล่างนะครับหนึ่งครั้ง ถัดมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสามตัวหน้า เอ่อสามตัวครั้งที่สองนะผมขอพูดแบบนี้ดีกว่านะครับผมนะ สามตัวครั้งที่สองนะครับเป็นหลักหน่วยนะครับสองครั้ง แล้วก็นำมาบวกกับสามตัวครั้งที่สี่นะครับ เป็นหลักสิบสองครั้งนะฮะทุกท่านนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันได้เลยนะครับ อาจจะยาวหน่อยนะครับผมอาจจะยาวหน่อยเพราะว่าสูตรเข้าค่อนข้างดีเลยนะครับผม ยาวมากยาวมาก โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้ ผมขอคำนวณไปเลยนะครับผมนะ อ่าโอเคสำหรับ งวดแรกนะครับ งวดแรกนะเราใช้เป็นสอง สองบวกแปดนะครับได้เป็นสิบนะครับ สิบบวกเอ่อสามบวกสามได้เป็นหกเนาะหกบวกได้เป็นหกเหมือนเดิมนะครับหกบวกอ่าแปดหกบวกแปดเป็นสิบสี่นะครับสิบสี่ สิบสี่บวกด้วยสี่นะฮะ สิบสี่บวกด้วยสี่ได้เป็นแปดนะครับผมนะผลลัพธ์ที่ได้นะครับได้เป็นแปดนะครับ แปดตรงนี้นะฮะเรานำมาบวกห้าคงที่ด้วยนะครับผม แปดตรงนี้นำมาบวกห้าคงที่ได้เป็น สามเนาะ สามตรงนี้บวกหนึ่งคงที่ด้วยนะครับเลขจะมีอยู่สี่ชุดนะครับ ตามนี้เลยนะทุกท่านนะ สำหรับงวดนี้นะครับเลขที่ออกเนี่ยเป็นสามหกนะครับ สามหกนะครับผม เลขที่เข้าเป็นเลขนี้นะครับเป็นเลขเด่น เด่นสามนะครับเป็นหลักสิบนะฮะ สำหรับงวดแรกเนาะ อ่าถัดมานะครับถัดมาเป็นงวดที่สองนะครับหนึ่งบวกหนึ่งบวกแปดบวกแปดอันนี้ได้เป็นสิบเนาะสิบบวกสามได้เป็นสามเอ่อเก้าบวกเก้าเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด อ่าสิบเอ็ด หนึ่งบวกแปดเป็นเก้านะครับอันนี้ ผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็นเก้านะครับเก้าตรงนี้บวกด้วยห้าคงที่นะครับผมเก้าตรงนี้บวกด้วยห้าคงที่ได้เป็น สี่นะครับสี่ตรงนี้บวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เป็นห้านะครับ วันนี้ออกเป็นเก้านะ เก้าสองนะครับ เข้าไปเป็นเลขเก้านะครับผมนะ เป็นหลักสิบอีกแล้วนะฮะ โอเคนะครับ ถัดมานะฮะงวดที่สามนะฮะงวดที่สามมันใช้เป็น แปดบวกแปดเป็นหกเนาะหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกด้วยแปดนะครับผมนะตรงนี้ เจ็ดบวกแปด เอ่อ เป็นสิบห้านะครับสิบห้าบวกเก้านะฮะ เป็นสี่นะครับสี่บวกด้วยสองนะครับผม เป็นหกนะฮะ หกนะครับหกบวกด้วยสี่นะครับเป็นศูนย์นะครับผมนะผลลัพธ์งวดนี้ ได้เป็นศูนย์นะศูนย์บวกห้าคงที่ได้เป็นห้านะครับ ห้าบวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เป็นหกนะ งวดนี้ออกเป็นสามศูนย์นะครับ สามศูนย์แล้วนะฮะมาเข้าหลักหน่วยแล้วนะครับผมนะ ถัดมานะครับถัดมา อ่า ถัดมาก็ใช้เป็น ตรงนี้เป็นแปดนะครับแปดบวก อ่าสามนะครับ แปดบวกสามเป็นหนึ่งนะ หนึ่งบวกด้วยหกนะครับเป็นเจ็ด เจ็ดบวกด้วยสามเป็นศูนย์ ศูนย์บวกด้วยเอ่อเป็นสองนะครับตรงนี้สองบวกตรงนี้เป็นสี่ สองบวกสี่นะฮะ สองบวกสี่เป็นหกนะครับผม หกบวกด้วยห้าคงที่นะครับ เอ่อ หกบวกห้า หกบวกห้า ห้าบวก ห้าบวก เอ่อขออภัย หกบวกห้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเป็นสองงวดนี้หลุดหรือเปล่านะฮะ น่าจะหลุดเนาะทุกท่านเนาะ งวดนี้น่าจะหลุดนะครับ สักครู่นะครับผมขอเช็คก่อนนะฮะ เจ็ดห้า อ่า เจ็ดห้าสักครู่นะครับ ศูนย์เก้าแปด ห้าสองห้าสอง ศูนย์ เป็นแปด สี่เอาขออภัย ผมดูงวดผิด <laughs> สักครู่นะครับ อ่าสำหรับงวดนี้นะฮะทุกท่านนะผมจดสูตรผิดนะครับสักครู่นะผมว่าแล้วนะฮะทำไมผิดนะฮะ สำหรับสามตัวบนตรงนี้นะครับสามตัวบนตรงนี้ ผมไม่มีลิควิดด้วยนะทุกท่านนะ สักครู่นะเดี๋ยวผมขอแก้เลยแล้วกัน ตรงนี้นะครับเก้าสี่สี่สามศูนย์แปดนะครับผมนะตอนคำนวณตอนแรกก็ถูกนะฮะว่าทำไมถึงผิดนะฮะอันนี้เลขเหมือนกันนะครับผม อ่าสำหรับเลขที่เราต้องใช้เนี่ยเราใช้เป็นเก้าเนาะตรงนี้ เก้า สี่สองนะครับผมนะสามตัวหน้าครั้งที่สอง อ่าแล้วก็ใช้เป็น สี่นะครับแปดนะตรงนี้ แปดห้านะครับผม สี่แปดห้านะครับผมนะถ้ามองไม่เห็นต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะพอดีลิควิดผมหาไม่เจอ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอมาคำนวณใหม่นะครับตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เราใช้เป็นอ่า สี่บวกสี่เป็นแปดเนาะ แปด อ่าบวกสามนะเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกด้วยหกนะครับผมนะ เป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกสามเป็นศูนย์นะครับผมนะส่วนตรงนี้เป็นสองใช่ไหมเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ เก้าสี่สองนะครับโอเคเป็นสองนะครับสองตรงนี้นะครับผมนะบวกกันสองครั้งได้เป็นสี่นะครับผมนะถัดมาตรงนี้เป็นแปดนะฮะ อ่าสี่บวกแปดสองครั้งได้เป็นหกนะครับผม ก็จะได้เป็นศูนย์นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะฮะ ได้เป็นศูนย์นะทุกท่านนะ เออศูนย์ตรงนี้บวกด้วยห้าคงที่นะครับนะเป็นห้านะ ห้าตรงนี้บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับได้เป็น หกนะครับผมนะเออผมก็ว่าทำไม เลขหลุดนะครับ <laughs> อ่านะฮะอันนี้เข้าตรงนี้นะครับเป็นห้าเจ็ดนะครับห้าเจ็ด โอเค นี่นะครับ อ่าถัดมานะครับถัดมานะครับผมนะเป็นงวดที่ห้านะฮะ งวดที่ห้าเราใช้เป็นเก้าบวกเก้านะครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด เอ่อแปดบวก เดี๋ยวผมขอบวกนี้นะห้าบวกห้าได้เป็นสิบนะครับอันนี้ได้เป็นสี่ สี่บวก สี่บวกแปดนะครับได้เป็นสิบสอง สิบสองนะครับผมนะสิบสองบวก แปดได้เป็นศูนย์ได้เป็นศูนย์นะผลลัพธ์ตรงนี้ ศูนย์บวกห้าเป็นห้านะครับห้าบวกด้วยหนึ่งเป็นหกนะครับผมนะงวดนี้เลขที่ออกนะครับเป็นศูนย์เจ็ดนะฮะ ศูนย์เจ็ดนะครับผม ก็ยังเข้าไปนะสำหรับเลขศูนย์นะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาเราใช้เป็นหกนะฮะทุกท่านนะ หกเป็นสิบสอง สองเป็นเก้าเป็นหนึ่งนะครับ หนึ่งเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่ง เอ่อเป็นเก้านะครับ เก้า เก้าหนึ่งเก้า เก้าสองสิบแปด เก้าสามเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วใช้เลขเจ็ดมาวางเจ็ดบวกด้วยห้าคงที่ได้เป็นสองนะฮะสองบวกด้วย สองบวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เป็นสามนะฮะงวดนี้ออกเป็นศูนย์สามนะครับผมทุกท่านนะ ศูนย์สามก็ยังเข้าไปนะครับเลขเด่นนะ หลักหน่วยนะครับเด่นล่างนะฮะสิบงวดนะสิบกว่างวดนะครับ โอเคนะครับ ถัดมา ถัดมาเป็นสามเป็นหกนะครับหกบวกหกบวกแปดนะครับ เป็นสิบสี่นะฮะ สิบสี่ สิบสี่นะครับ สิบสี่บวกอ่า สี่บวกสี่ได้เป็นแปดเนาะ แปดบวกได้เป็นศูนย์ แปด แปดคูณกันสามครั้งนะ แปดหนึ่งแปด แปดสอง สิบหก แปดสาม ยี่สิบสี่นะครับผมนะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เอาเราใช้เลขสี่มาวางนะครับ สี่ตรงนี้บวกห้าคงที่นะครับ ได้เป็นเก้านะครับ เก้าตรงนี้บวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เป็นศูนย์นะครับผม แล้วงวดนี้ออกเป็น หนึ่งศูนย์นะครับผม อ่า ก็ดูเอาไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางนะครับสำหรับเลขเด่นนะ ใครที่ชอบคำนวณสูตรนะครับ ตรงนี้ผมก็นั่งคิดมาให้นะครับ ก็สามารถ capture เอาไว้ไปทำที่บ้านได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยสำหรับสูตรเลขนะครับผมนะ โอเคนะครับ ถัดมา ถัดมา ถัดมาเราใช้เป็นเจ็ดบวกเจ็ดนะ ได้เป็นสิบสี่นะ สิบสี่บวกหกได้เป็นสิบนะครับ ตรงนี้ได้เป็นหก หกเป็นเจ็ดนะฮะ เจ็ด แปด เก้านะครับ เก้าบวกด้วยสี่ อ่า เป็นสิบสามนะครับ เราใช้เลขสามมาวางนะ สามบวกด้วยห้านะครับ ได้เป็นแปด แปดบวกด้วยหนึ่งนะครับ ได้เป็นเก้านะ งวดนี้ออกเป็นห้าเนาะ ห้าแปดนะครับ ห้าแปดงวดนี้เข้าเป็นหลักนี่นะครับ หลักหน่วยนะฮะ หลักหน่วยนะครับผม ถัดมานะครับ ถัดมา งวดนี้ อ่า เราใช้เป็นเก้า โอ้โห เก้า หลายเก้าเลยเนาะ สักครู่นะครับ เก้าหนึ่งเก้า เก้าสองสิบแปด เก้าสามยี่สิบเจ็ด เก้าสี่สามสิบหก เก้าห้า อ้าว เก้าหนึ่งเก้า เก้าสองสิบแปด เก้าสาม เก้าหนึ่งเก้า เก้าสองสิบแปด เก้าสามสิบเจ็ด เก้าสี่สามหก เก้าห้าสี่สิบห้า นะครับ เก้าหกห้าสิบสี่ เก้าเจ็ดหกสิบสาม นะครับผมนะ หกสิบสาม หกสิบสาม บวกด้วยห้านะครับ หก สาม สาม บวกด้วยห้านะครับ ได้เป็นแปดเนาะ แปดตรงนี้บวกด้วยห้าคงที่ได้เป็น อ่า สาม โอ้ย งวดนี้หลุดหรือเปล่าทุกท่าน งวดนี้น่าจะหลุดนะครับ เพราะคำนวณตรงนี้ไปห้า อ่ะ งวดนี้น่าจะหลุดนะทุกท่านนะ เก้าหนึ่งเก้า เก้าสอง สิบแปด เก้าห้าสี่สิบห้า เป็นห้าสิบ เป็นแปด เป็นศูนย์ เอางวดนี้หลุดนะทุกท่านนะ อืม นะครับ อืม แปด บวกด้วยห้านะครับ ได้เป็น อ่าได้เป็นสามนะครับสามตรงนี้บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับได้เป็นสี่นะ งวดนี้เอาให้ออกเป็นศูนย์เก้านะครับผมนะอ่ะก็ งวดนี้หลุดหรือเปล่านะผมขอดูก่อนนะผมเช็คอีกทีนึงก่อน <laughs> เดี๋ยวผิดอีกนะครับ เก้าเก้าโอเคนะครับอันนี้หลุดจริง หลุดจริงๆนะทุกท่านนะอันนี้นะครับ งวดนี้นี่หลุดจริงๆนะ อืม งวดนี้หลุดจริงๆนะครับ โอเคนะครับผมนะก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับหลุดไปงวดเดียวนะครับหลุดไปงวดเดียวเดี๋ยวมาดูถัดมากัน ถัดมานะครับ ถัดมาตรงนี้นะครับผมนะเราใช้เป็น ห้าบวกห้าได้เป็นสิบนะครับตรงนี้บวกหก ถัดมาตรงนี้บวกเอ่อ หก หกเป็นสิบนะครับสิบบวก ศูนย์ เอ่อสิบบวกแปดนะครับ สิบบวกหก หกเป็นเอ่อบวกสี่เป็นศูนย์ตรงนี้ ศูนย์บวกด้วยห้าคงที่ได้เป็นห้านะ ห้าตรงนี้บวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เป็นหกนะครับ งวดนี้นี่เข้าสองตัวเลยนะฮะ เข้าสองตัวเลยนะ อ่า สำหรับงวดนี้เข้าเป็นศูนย์หกนะครับผมนะ อ่ะ งวดนี้เข้าเป็นศูนย์หกเข้าสองตัวเลยนะครับ นี่นะครับก็เดินต่อนะครับมีหลุดงวดหนึ่งเนาะหลุดงวดหนึ่งนะครับ มาดูถัดมากันนะครับถัดมาเป็นงวดที่จะถึงนี้นะเป็นงวดสิบหกนะเอ้ยไม่ใช่สิบหกวันที่หนึ่งนะฮะมิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับผมนะเดี๋ยวมาดูแนวทางเลขเด่นกันนะครับแล้วก็มาดูเลขว่าเลขไหนนะครับที่ชนกันบ้างนะฮะทุกท่าน อ่ะ ตรงนี้นะครับเราใช้เป็นห้านะครับห้าบวกห้าได้เป็นสิบนะ สิบบวกศูนย์ได้ศูนย์เอ่อเป็นสี่นะฮะตรงนี้สี่บวกด้วย สี่บวกด้วยศูนย์ตรงนี้หก หก สิบสอง สองบวกสี่ สองบวกสี่เป็นหกนะครับหกบวกด้วย หกบวกด้วยหกนะฮะเป็นเอ่อสิบสองนะครับ ก็คำนวณได้เป็นสองนะครับผมนะ บวกด้วยห้าคงที่ได้เป็นเจ็ดนะ เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้เป็นแปดนะครับสำหรับงวดนี้นะครับเลขที่เราคำนวณได้นะครับเราจะได้เป็นสองเจ็ดแปดนะครับผมนะสำหรับงวดประจำวันที่ หนึ่งนะครับ มิยอ หกห้านะครับผมนะก็ดูเอาไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางนะครับผมนะสูตรอาจจะมาหรือไม่มาก็ได้นะครับผมนะดูชอบสูตรไหนนะครับก็ลองจับไปดูนะครับทุกท่านนะ ก็สูตรมี ค่อนข้างหลายสูตรนะครับที่ผมทำไว้ให้นะครับผม ตอนนี้ก็พยายามเร่งหาสูตรสองตัวนะครับเดี๋ยวผมจะหาสูตรสองตัวเนี่ยมาจับชนให้นะฮะเดี๋ยวสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เนี่ยผมว่าผมคำนวณผิดไปนิดนึงนะทุกท่านนะ นะครับผมว่าผมคำนวณผิดไปนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมมาแก้ให้แล้วก็เดี๋ยวมาจับสูตรอ่าเดี๋ยวมาจับ แนวทางให้นะครับ นะเอาเป็นเลขชนแล้วกันนะครับ อ่า มันเข้าอะไรบ้าง สูตรเด่นล่างนะครับ อันนี้เด่นล่างนะครับผมนะ เด่นล่างสูตรนี้ก็ตั้งแต่ต้นปีนะครับผมมีสามตัวเหมือนกันนะแปดเก้าศูนย์นะครับผมนะก็ไปชนกันเลขแปดนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เด่นบน เด่นล่าง สองตัวล่างนะครับผมนะอันนี้ นี่เป็นสองตัวล่างมาครบนะฮะ เดี๋ยวผมขอแก้ก่อนนะครับผมนะพอดีเขียนผิด <laughs> พอดีเขียนผิด ครบนะครับผมนะตรงนี้ สำหรับสูตรนี้นะครับผมนะเลขที่ชนกันเนี่ยจะได้เป็นเลขเจ็ดนะทุกท่านเนาะ นี่นะฮะ สูตรล่างนะฮะอันนี้เป็นสูตรล่างห้าตัวนะครับมามาสองตัวเนี่ยก็จะได้เป็น เก้าศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็สี่เจ็ดนะครับเก้าศูนย์หนึ่ง สี่เจ็ด หลักสิบกับหลักหน่วยนะฮะ เออชนกันชนกันเยอะเลยนะครับผมนะ ยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะมาจับสรุปให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะทุกท่านนะ อันนี้ก็ capture ไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางก่อนแล้วกันนะสำหรับท่านใดที่ชอบในการคำนวณสูตรนี้นะครับผมนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะทุกท่านนะยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม